Maikumira さん。
ดูเปิดกาชาก่อนดิ <laughs> โอเค เปิดแล้วเปิดแล้วกาชาป้อง ผมไม่มีการันตี แต่ว่าเปิดเล่นไปแล้ว สิบ หน่วย สิบ ประวัติ ล่าสุดคือเจน ทุนทรัพย์มีอยู่ ยี่สิบสี่ บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนอันนี้ซื้อไปหมดละ ก็มีอยู่ สองร้อย นะ มันได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าจะเปิดเอาเลยนะมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะห่วงไว้ให้คุณยานากินะครับ โอเค ต่อไป ยี่สิบ ผมอาจจะต้องเอาอะไรมาจดนิดนึง Ben เทน Impact <laughs> ไม่ใช่ อะไรคือ Ben เทน Impact แต่ถ้าหมายถึงเกนชินผมเสียแค่รายเดือนครับ เดือนละร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือครั้งที่ ยี่สิบ ผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะ แต่ว่าเกมถ้าชอบเกมไหนผมก็จะเติมรายเดือน หรือว่าเติมอ่า Battle Pass ให้ เพราะว่าเราก็ถือว่าเขาก็ทำเกมมาให้เราเล่น แล้วก็อุดหนุนสักหน่อยอะไรเงี้ย โอ้ม่วงเดียวจะด้วย แต่ว่าได้ของมาเพิ่มให้นิโคล สวัสดีครับคุณเครปทอง ทอง ถ้า <laughs> ไม่ ถ้าทองก่อน ห้าสิบ จะเปิดอาวุธ ไม่ เกมนี้เราจะไม่เสียหมุนไปเยอะ ต่อไป สามสิบ เขียนก่อน สามสิบ กิ้งกิ้ง ไม่ทอง กี่ม่วง โอ้ยหมดสองม่วงหน่อยก็ไม่ได้ นิโคมา จะปลดภาพโปนิโค ต่อไป สี่สิบ กุ้งกลิ้ง เอ้าไม่มา ถ้าม่วงเดียวอย่างนี้มาเรื่อยๆ ขอให้ออกแล้วกันนะ ต่อไป ห้าสิบ มันใช่เหรอวะ ทำไมมันยังเหลืออีกอีกตั้งห้าสิบอะแล้วประวัติเราที่มันนับไปสิบมันมันไม่นับต่อเหรอไพเปอร์ เฮ้ย เจน เนี่ยนับสิบ ยี่สิบ งง งงว่าตรงนี้ทำไมมันยังก็ยังเหลือห้าสิบ หรือว่าเรานับผิด ช่างมันแล้วกัน เพราะยังไงมันมีพิตตี้บอกอยู่แล้ว โอเค กุ้งกิ้งทอง ไม่มี ม่วงเดียว ต่อไปครั้งที่หกสิบ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เรานับถูกแล้ว เพราะว่าถ้าเราพูดว่าครั้งที่หกสิบ มันจะเริ่มนับจากห้าสิบเอ็ด กุ้งกลิ้ง ไม่กุ้งกลิ้งด้วย โคตรจะดวงปกติเลย แล้วก็ม่วงเดียวนะ บ้าบอปะเนี่ย ต่อไปครั้งที่เจ็ดสิบ แต่ว่าเริ่มที่หกสิบเอ็ด ถูกละ กุ้งกลิ้ง ไม่มี สองม่วง อุ้ย ได้นี้มาด้วย ต่อไปเปิดทีละหมุนดีกว่า ตอนนี้มันเจ็ดสิบละ ต่อไปเจ็ดหนึ่ง ตรงนี้แอบช้านะของเซเลต เจ็ดสอง เจ็ดสาม กิ้งกิ้ง เจ็ดสี่ โอ้โห เจ็ดสิบห้าเป็นมาตรฐาน ไม่กิ้งด้วย ต่อไปเจ็ดหก กิ้ง ไม่กิ้ง เจ็ดเจ็ด กิ้ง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 ไหม ไม่กิ้งด้วย ต่อไปเจ็ดแปด ถ้าหลุดนี่แย่มากเลยนะ เออ มาไปมา ถ้าถ้าหลุดถ้าหลุดถ้าหลุดขอพี่วอน ไม่ก็น้องน้องเตี้ยน้องเตี้ย เย้ เท่าไหร่นะเจ็ดแปด โคตรเยอะเลย เสียดายไม่ได้เปิดโมไม่งั้นผมโยกหัวตามเพลงแรปอยู่ตอน เราดูคนได้ทองเราค่อยไป ไม่ไม่ไป ทีนี้ก็ไม่มี ไม่มีของอัพตัว Burnice Burnice White ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า Burnice White คนยิง ทำไมทุกคน <laughs> ไม่ดีใจกับผมเลยเหรอ ขอเช็คนะยี่สิบเจ็ด อ๋อ ร้อยห้าสิบน่าจะได้คุณ ยานากิอยู่ เย้ <laughs> อารมณ์เหมือนทุกคนปรบมือ
私を呼んだのにゃ。